เพื่อนๆคะ คลิปนี้เนี่ยปลาตั้งใจว่าจะเอาคลิปเกี่ยวกับลูกโป่ง การเป่าลูกโป่งแนวแนวหัวใจมาให้เพื่อนๆดูค่ะ เนื่องในโอกาส Valentine's Day นั่นเอง ปาก็เป่าลูกโป่งนะคะ หัวใจ หก นิ้ว จากนั้นก็มาเป่าเส้นยาวค่ะ ใช้สีเขียวนะคะ แล้วก็เอามาผูกมัดรวมกันแบบนี้ ว่าจะทำก้านถือนะคะ จากนั้นก็บิดนะคะ บิดตรงช่วงคอเขาให้เป็นกลีบดอกไม้ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็เหลือปลายไว้หน่อยนะคะ ให้ลมเขาดันลงไปเรื่อยๆ เวลาเราบีบ บีบช่อกลีบนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นหัวใจ สามสิบหก ค่ะ ใส่ฮีเลียมนะคะ ทำให้เขาลอย อันนี้เป็นหัวใจประมาณ สิบสอง นิ้วค่ะ สีชมพู ใส่ก้านเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าที่จะไม่เหมือนเดิมคือ ปาจะเอาเส้นยาวนะคะ แล้วก็มาทำเป็นหัวใจครอบหัวใจลูกโป่งอีกทีนึงค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็แนวๆนะคะ พยายามที่จะเอาคลิปที่เคยทำเกี่ยวกับหัวใจมาให้ดู เพื่อให้เพื่อนๆเป็นไอเดียในการตกแต่งหรือการเล่นลูกโป่ง เป่าลูกโป่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เผื่อแค่เราทำหัวใจแบบนี้ให้คนที่เรารักเนี่ยจากฝีมือเราเองเราก็ภูมิใจแล้วเนาะ คนที่เรารักก็แบบว่าพิเศษประทับใจเพราะว่าฝีมือฉันหนึ่งเดียวใช่ไหม <laughs> ก็ตอนแรกบิดสามกลีบนะคะ จากนั้นก็มาบิดกลีบเพิ่มเพื่อให้เขาค้ำกันค่ะ คอเขาจะได้ไม่งกเงกก็ได้แล้วค่ะ หัวใจแบบว่าสองชั้นเลยจ้ะเพื่อนๆ อ่า คลิปต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือหัวใจจากฟอยล์นั่นเองค่ะ สีนี้เป็นสียอดฮิตเลยนะคะ เป็นสีโรสโกค่ะ ปาก็มาเป่าก้านเช่นเดิมนะคะ ก็จะทำก้านถือแต่ว่าให้เพื่อนๆเห็นว่าตัวฟอยล์นะคะ หัวใจก็สามารถเอามาประดับหรือว่าเอามาทำก้านถือได้แบบง่ายๆ จริงๆหาก้านพลาสติกก็ได้นะคะ แต่ถ้าว่าไม่มีเนี่ยเราใช้ก้านลูกโป่งแบบนี้เลยค่ะ จากลูกโป่งเส้นยาว ปาก็เป่าอีกอันนึงนะคะ เพื่อที่จะทำหัวใจซ้อนสองให้ดูเช่นเดิมค่ะ วันนี้มาแนวๆนะคะ รวบรวมแนวหัวใจให้ดูนะคะ วาเลนไทน์ก็มีความสุขมากๆนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆชมติดตามนะคะ ได้แล้วสองชั้นนะคะ ก็น่ารักไปอีกแบบเนาะ เพราะว่าตรงกลางเป็นหัวใจแวว อันนี้หัวใจฟอยล์ค่ะ สามสิบหก นิ้วเลยใหญ่มาก ส่วนอันนี้เนี่ยน้องเขากำลังเป่าหัวใจสีชมพูนะคะ แบบนี้เรียก สิบแปด นิ้วค่ะ เป็นฟอยล์เช่นกัน อันนี้เป่าเยอะมากมาก เพราะว่าเอาไปประดับหน้างานเนี่ย เดี๋ยวค่อยดูในถุงนะเนี่ย เยอะเลยค่ะ จำได้น่าจะประมาณแบบเกือบจะ สามสิบ ใบได้ค่ะ รู้สึกว่าช่วงช่วงวาเลนไทน์นี่แหละค่ะ พอรวมกันแล้วก็สวยงามเลยเนาะ ชมพูเนี่ยหวานหวานค่ะเพื่อนๆ ต่อนะคะ อันนี้คือหัวใจที่ใส่ฮีเลียมจัดเป็นช่อนะคะ ก็จะมีกล่องตกใจหรือกล่องเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ ข้างในก็มีลูกโป่งค่ะ สี rose gold เลยสวยมาก ส่วนอันนี้ตกแต่งห้องค่ะ มีคำว่า love ด้วย ส่วนมากก็จะเป่าลมค่ะ แล้วก็ช่อหัวใจเนี่ยรวมหัวใจทั้งช่อเลยค่ะ ก็เป็นสี rose gold อีกโทนหนึ่งนะคะ สีนี้ก็ยอดฮิตเหมือนกันนะคะ เราใส่ฮีเลียมให้ลอยค่ะ ฮีเลียมก็เป็นแก๊สแก๊สหรือก๊าซชนิดหนึ่งที่ว่าไม่ติดไฟค่ะ ไว้ตั้งประดับสวยงาม ขอบคุณมากๆที่รับชมค่ะ